กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมณัฐวิกเกอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mister Meat 2 นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ทุกคนครับ นายเนื้อนะครับ ถูกจับเข้าห้องประหารชีวิตนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเครื่องช็อตไฟฟ้าครับ แต่นายเนื้อนั้นนะครับ ก็ได้ปลดปล่อยตัวเองครับ
I can't believe it. You've all turned into pigs.
ทุกคนกลายเป็นหมูไปหมดแล้วครับ เวรกรรมครับผม นี่คือนายเนื้อครับ เหตุการณ์ได้พลิกไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนกลายเป็นหมูไปหมดแล้วครับ ตำรวจครับ อือหือ สำหรับภาคสองนะครับ ตัวอย่างดูน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นยังไงครับ เรารอชมกันนะครับ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมณัฐวิกเกอร์นะครับ เอาข่าวสารมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย